เอา สวัสดีครับน้องครีม
สวัสดีค่ะ โอ้
เป็นจั่งใดเขียงเนื้อ
เงียบเลย ปิดเลย
ปิดเลยแม่นบ่
ปิดเลย
ตั้งหลักซะก่อน
ตั้งหลักก่อน
ปิดมาโดนไป
ปิดหว่างสองมื้อสามมื้อนี่ล่ะ
สองสามมื้อนี่เนาะ
มันเงียบ เบิดมื้อโลนึงก็ขายบ่ได้
เฮ็ดโตหนึ่งได้มื้อละโล 2 โล
ขายบ่ได้ มันบ่คุ้มก็เลยเซาก่อน
ครับ ครับ เอาตั้งหลักครับผม สู้ๆ ครับ น้องครีมครับ เพิ่นเฮ็ดเขียงเนื้อครับพี่น้อง อยู่ทางกุดเรือคำนี่ล่ะ ขายได้มื้อละโล 2 โลว่าซั่นว่า ก็เลยพักก่อน นี่ล่ะพี่น้อง เอาลงมาซะก่อน ให้ถ่ายออกโทรทัศน์ก่อนนี่ ฮะ โอ้ย ปัญหาพูดเขาอยากได้ไปเซิง <laughs> โอ้ย เอาขึ้นรถไว้ล่ะ เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย สูงท่วมรถพุ่นนี่
เกือบส่ำหลังคา
ว่ามันสิ ตามข่าวบ่ทันบ่ว่ามันเวียดสิมาบ่ บ่ได้เบิ่งโลกโซเชียลบ่
เนี่ยละ
เบิ่งว่าเขาอยู่บ่เมือไว้
ก็เลยเอาสัตว์ใหญ่มา ข้างตลาดเทเลอร์
ไปยัง ไปยัง ได้ขายบ่
เท่าใดล่ะตัวอยู่ข้างรถฮอดติ
ฮ้องว่า 60,000 ปลายเดี๋ยวละ
หกกว่า แม่น มันเป็นพ่อพันธุ์บ่
แม่น
ยังใช้การใช้งานได้อยู่แม่นบ่ ได้ ครับ
บ่มีเงินเอามาขายตัว
งัวเจ้าบ่นี่
แม่น
หาแนวมาหมุน ครับ
บ่ได้ให้รถค่ารถไถ
ครับ บ่ได้ค่ารถไถค่าลงไฮ่ลงนา
มันเป็นลูก CY 096
โอ้ ลูก CY 096 พุ้นน่ะ
แม่น
สูง
แต่กี้เขาเอาข่อยมาโพสต์ลิน เขาให้ว่าเขาให้ไปส่งวังน้ำเขียวอยู่ 108,000
108,000
แม่น ได้ 2 ปีขึ้นละ
ครับ ไอ้วังน้ำเขียวโคราชพุ้นบ่
แม่น
ครับ สูงฮอด 170 บ่ตัวนี้
ย่านฮอดอยู่
ประมาณนี้เนาะครับเนาะ 170 บวกลบครับพี่น้อง
ถ้าขุนนี่บ่เว้า
ขุนก็ได้ เซิงก็ได้
แม่น
ครับ
มันขุนขาย โอ้ย น้ำหนักก็บ่
เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไป 65
65,000 ต่อได้ เอาเบอร์โทรไปเนี่ยครับผม
เบอร์เก่า
เจอ
080
080
370
370
3900
3900 ห้อยตี
ครับ
ครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ ครับห้อยตี ได้สัตว์ใหญ่มามื้อนี้ โอ้ เสียดายอยู่พี่น้อง บ่ได้ลงรถให้พี่น้องเบิ่งครับนะ เพิ่นเอาขึ้นรถไว้แล้ว สิกลับแล้วบ่
ว่าจัง อยากเบิ่งว่าเลย อยากลง
ครับ ครับ เอามาเบิ่งแหน่ฮะ พี่น้องเพิ่นมักนำนะ เอา เบิ่งสัตว์ใหญ่ครับพี่น้อง เอาลงมา จูงมาทางใต้พี่ ห้อยติ เป็นลูก CY096 ปกติครับนี่ ตัวนี้ นี่
ซื้อมาแต่น้อย
โอ้ อยู่นำเฮามาแต่น้อยเลย ฮู้เนาะครับเนาะ
บ่ได้
บ่ได้ <laughs> มันใหญ่แล้ว มันอยาก ยาวอาดลาดครับ ความสูงคิดว่า 170 มีครับ 170 มี ปกติเฮาเอาไว้คุมฝูงอยู่ในคอกเนาะ
ไปทับรับจ้าง
แล้วก็รับจ้างสมพร้อม โอ้ ยืนกับห้อยมวน จักไผเป็นไผ ทั้งงาม ทั้งหล่อ บังนอก <laughs> มิดจัด แข้งขาดี
ทับบ้านกล้วย สามโตซ้อนเลย
ฮะ
คอกเดียว สามโตซ้อน
ใช้เวลาโดนปานใด
บ่โดน
บ่โดน
เออ
ขึ้นลง ขึ้นลง
เลี้ยนกิ้วเลย
โอ้ แม่น เร็ว
บ่แม่นปานใด แต่ว่าจับใส่
โอ้ ต้องซอยครับ เพราะว่า
แล้วเทื่อก็ได้เอง
เพราะว่าบ้องมัน
บ้องมันเลิก
บ้องเลิกครับ บ้องยาว เอา เขาเปิดอยู่ 65,000 เนาะ ห้อยตีเนาะ ครับผม อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับ ห้อยตี เพิ่นสิเอาขึ้นรถ ผมก็เลย ขอร้องแกม ขอร้อง ครับ ขอร้องแกมบังคับเพิ่นให้เอาลงมาครับพี่น้อง อยากเบิ่งตัวจริงๆ แบบชัดๆ อ่ะ 65,000 ครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรหาห้อยตีครับ ลูก CY096 ครับพี่น้อง ทับได้สมได้ขุนได้ครับพี่น้อง
มีโค้งใหม่อีก หกโค้งอยู่นั่นน่ะ
อ่ะ ทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้เช้าวันพุธที่ 7 ครับ พฤษภาคม 2568 ครับพี่น้อง ไปพี่น้องมารอเบิ่งสถานการณ์อยู่สนามกุลคำครับพี่น้อง อ่ะ หลังจากมื้อวานนี้ห้อยเบียดสั่งลากันอยู่ทางสนามโคกเจริญครับ วันอังคารมื้อวานนี้พี่น้อง ห้อยเบียดสั่งลากลับบ้านไปตั้งหลักแล้วประมาณ 3 เดือนว่าซั่นเพิ่นว่า ประเมินสถานการณ์ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ก็เลยมาตามสถานการณ์ทางกุลคำเบิ่งครับว่าสถานการณ์สิเป็นจั่งใด คึกคักหรือว่าเศร้าสร้อยหงอยเหงาครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้อง กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มเนี่ยพี่น้อง ห้อยสำเร็จได้หยังมาบ่ครับ สวัสดีครับผม
ได้มาแล้วครับ งัวแม่ม่านครับ
ไปเบิ่ง
เดี๋ยวผมเอาใบก่อน
ครับ ครับ อ่ะ เพิ่นว่าเพิ่นได้งัวแม่ม่านมา
มันสามีนะ อย่าไปซื้อ
เมื่อวานนี่ได้ข่าวก่อนอยู่บ่ครั้ง ได้ข่าวว่าเขาสิกลับ ได้ข่าวก่อนบ่ ก่อนไปตลาดเมื่อวาน
ได้ยินเมื่อวานนี่ครับ
ได้ยินนำกันพร้อมกันเลยว่าติ
ได้ยินพร้อมกันเลย
<laughs> ฟ้าผ่าเลย
ปานฟ้าผ่าแล้ง
ครับ ตั้งหลักบ่ทัน เออ ผมก็ตั้งหลักบ่ทันครับเมื่อวานนี่ อ้าปากซอวออยู่ <laughs> บ่ได้ตามข่าวครับ อ่ะ เบิ่งแม่ม่านครับ จักเดือนละห้อยสำเร็จ
7 เดือนครับ
7 เดือน ประกันเนาะ ใส่หยังมา
สติงเรย์ครับ
โอ้ พ่อพันธุ์ดาวข้างฟ้าครับ สติงเรย์ของกามปูพี่น้อง HS201 วันที่ผสม มันมีสองมื้อ สงสัยสิสมสองรอบครับ วันที่ โอ้ ครั้งที่ 3 วันที่ 10 เดือน 11 ปี 67 นะ น่าจะติดเทื่อที่ 3 ครับ ประมาณเดือนพฤศจิกาครับ ปี 67 ปีกายนี่ 7 เดือนเนาะ
ครับ
ครับ อ่ะ ประกันเนาะ
ประกันท้องครับ
ครับ ประมาณลูกสามลูกสี่นี่แหละพี่น้อง ตัวนี้
สามนี่แหละ
ลูกสาม สูงประมาณ 137 38 เอ้า 140 บวกลบครับพี่น้อง ตีกลมๆ นี่ละ เท่าไดครับแม่ม่าน เปิด
ไว้ 21 ครับ
21,000
ครับ
อ๋อ
ราคาต่อรองได้
ครับ ราคาห้อง ราคาต่อรองเอาพี่น้อง ถ้ามักนำ พวกตำหนิอิหยังกับประกันให้เนาะครับเนาะ
ครับ ประกัน
เบิดแล้วบ่ครับ
เบิดแล้วครับ
แขนๆ เลยแม่ม่าน เอาเบอร์โทรครับผม
092
092
757
757
9643
9643
ครับ
ห้อยสำเร็จเนาะ วานรนิวาสครับผม ครับ ขอบคุณครับ อ่ะ ฝากพี่น้องครับ ผู้ใดหาแม่ม่านอยู่พี่น้อง โอ้ ใส่มินิของไผล่ะนี่
ของห้างพูนครับ
ของไผนี่ละ
หลายปานใดล่ะปะ
อยากได้ 6,500 ของเอาเนี่ย
แม่ลูกบ่นี่
แม่ลูก
อีพ่ออีแม่ข่อย แม่ลูกเด้อครับเด้อ บ่แม่นตัวเดียวเด้อ
แม่ลูกก็บ่แม่นจ่อยพร้อมบัดนี้ ธรรมดา มันนั่น
6,500 มองเอาบ่หรือมองต่อได้อยู่
มองเอาละเนี่ย
มองเอา ลูก
บ่ บ่เอาละ
ลูกตัวแม่
ตัวแม่
โอ้ ลูกตัวแม่ย่างคัก ห่วย หาใส่ได้พี่น้อง 6,500 โอ้ย ผมเอารถปิกอัพมา คันใส่รถกงมานี่ผมเอาเมือนำเลยนี่พี่น้องนี่ แม่ลูก ลูกตัวแม่ บ่แม่นลูกแรกซะบ่นี่
ลูกแรกซ้ำแล้ว
ครับ สูงก็สิประมาณเมตรนี่แหละแม่เพิ่นนี่ งัวไทยครับพี่น้อง แต่ว่าราคานี่ติบ่ถืกเป็นตาหน่ายพี่น้อง โคมลูกตัวแม่คักๆ นี่เด้พี่น้อง
ลูกแดงอย่างดี
โอ้ย สะอ่อนสะอ่อนพี่น้องเอ้ย มันเลี้ยงง่ายพี่น้องงัวไทยเฮานี่ ออกแม่แพร่พันธุ์เร็วพร้อม มีคมเดียวป่ะปะ
คมเดียว
แขนๆเลยเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
090
090
368
368
2587
2587
พ่อคูณพรเจริญ
ครับผม เอ้าเร็วเด้อพี่น้องผู้ใดมาก่อนได้ก่อนครับ ดีบ่ดีสิแล้วอยู่ตลาดนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นอาจจะบ่ซื้อบ่ขายกันปานใดแต่ว่าตัวนี้คิดว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องราคานี่ ฝากพี่น้องครับผม อันนี้นางน้อยครับพี่น้องงัวไทยครับพี่น้อง 6,500 ซ้ำนี่พอดีเลี้ยงครับพี่น้อง ความสูงก็สิประมาณเมตร 10ประมาณนี้แหละ 6,500ครับของถือครับอันนี้ ผู้งบบ่หลายฝนตกมาอยากได้ไปเลี้ยงหญ้านี่พี่น้อง 6,500ตัวละเท่าใดก่อนละ
6,500ครับ
ต่อได้บ่ราคานี่
ต่อได้ครับแต่ว่าบ่ได้หลาย
คุยกันได้หลักร้อยนี่แหละเนาะ
หลักร้อย
ครับเพราะว่าเปิดมาผมว่ามันถือแล้วพี่น้อง อ่ะเบอร์โทรไว้นะครับ
063ครับ
063
264
264
9724ครับ
9724ห้อย
ห้อยแสงครับ
ห้อยแสงเนาะครับเนาะ มีเท่านี้เนาะครับเนาะของเขา
ครับ
ครับอ่ะฝาก ใส่มินิครับพี่น้อง แม่นางสองแม่ครับตะเลี่ยงครับ เบิ่งทรงเป็นตะหูอยู่นี่พี่น้อง คนแปลงหน้าแปลกตาจับได้อยู่พี่น้องเนาะฝากพี่น้องครับผู้ งบบ่หลายอยากได้งัวไปเลี้ยงครับผมหมานอยู่บ่ล่ะมื้อนี้ บ่หมานเลย จะเอากลับบ่ เป็นแม่แยกลูกบ่ตัวนี้ ใส่ลูกเพิ่นตัวใด นี่โอ้ลูกมารอแท้พี่น้องลูกตัวผู้ เฮ็ดพ่อพันธุ์ก็ได้เด้อครับนี่ตัวนี้ ไข่ดำ ลูกตัวผู้สิประมาณลูกสองหรือลูกสามเพิ่นนี่แหละตัวนี้ ครับสูง140บวกแม่นี่เปิดเท่าไหร่ครับผมนี่
28,500ครับ
28,500ต่อได้เนาะครับเนาะ
ต่อได้ครับ
ครับบ่มีตำหนิหยังทั้งแม่เพิ่น ครับ อ่ะเบอร์โทรไว้นั่นล่ะ
065
065
468
468
3168
3168
ครับ
ห้อย
จอบครับ
ห้อยจอบเนาะเอาฝากพี่น้องครับผม ลูกตัวผู้ครับทรงลูกรอครับ ไงเติบแล้วพี่น้องสูง125ละลูกตัวผู้นี่แม่เครื่องดำหางหลักดินพี่น้องเล็บงามไปไปไปตั้งรักลูกละ กลับบ้าน หอยทมบ่ได้
แม่ลูก
งัวเลี้ยงแม่ลูกมาฝากตัวนี้
ลูกบดย่างดีเด้กินบดย่างดีเด้
โอ้ ลูกงามครับตัวนี้
ผู้นี้ครับพี่น้อง
ลูกพริกแดง
ครับ6
ลูกตัวเมีย6 เดือน
ครับ
<coughs> ลูกหยังก่อลูกพริกแดง
แม่น
เอกสารเพิ่นยังบ่ตัวนี้
ครับ
มีอยู่เนาะ
แม่น
เอกสารประจำตัวฮะพี่น้องอยากได้ครับ
ลูกตัวแรกครับพี่น้อง
ลูกแรกแม่สูง145พุ่นแล้วนี่พี่น้อง ประกันตำนี้นะครับเนาะ
ครับผมประกันตำนี้ให้ครับ
ครับแม่ทับสมไปครับ
ยังมันสมครับผม
แม่ ท้องว่างลูก
มันถือแล้วครับแต่ว่าผมก็ทับ
กินนม
แล้วก็เสียเงินเนาะครับ
ครับ
แต่ว่าพี่น้องประทับเอารถ
เสียเงินตืม
แม่มันแต่นี่มันก็จะรูปเท่นอยู่แม่
<laughs> งัวผูบ่มีบอกว่าถึนเพิ่นนะ
บ่มีง้อผูครับพี่น้อง
งัวผูอยู่คอกบ่มี
ผมขายให้พ่อสุกเบิดล่ะ
โอ้ปล่อยออกเบิด
ครับ
เป็น
ปล่อยออกเบิด
มันเป็นหยังมันดูแลยากบ่คือปล่อยออก
มันก็ซื้อไปขายไปเนาะครับ
พอได้พอหยังก็
แม่น
หาทุน
กำไรเนี่ยก็ขายไปละที่เลี้ยงไว้ไหม
ครับ หาทุนไปหมุนไปเรื่อยๆครับอ่ะเปิดเท่าไหร่ครับคมนี่
แม่น เปิดไว้28,000ครับ
28 28,000
ครับผมแต่เขาก็50,000มาแล้วพี่น้อง
ครับ
มันถือ งวดถือก็ขายถือกันตัว
โอ้บ่ว่าแต่50,000ละพี่น้องเอ้ยรุ่นนี้ ถ้าได้ลูกกันใบลูกหลอดนี่60,000 70,000พุ่นละห้องลูกแรกนี่ครับโครงสร้างปานนี้ครับ
ขายตามสภาพแล้วครับพี่น้อง
ตามสภาพราคาปัจจุบันเปิดอยู่28ต่อได้
ตัวไหนครับผม
อ่ะ
นี่เปิดไว้16,500
นี่แม่นางครับ
16,500
สูง140พุ่นละพี่น้องนี่โครงสร้างดีเด้อพี่น้องครับเครื่องดำมีแต่สีบ่แดงปานใดเท่านั้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าราคามาหลอดซาวครับหลอดซาวเปิดมาก็ได้
พี่น้อง
ประกันตำนี้เนาะครับเนาะ
ครับประกันตรงนี้ให้ครับ
เท่าใดเกาะตัวนี้10เท่าใดเกาะ
500ครับ
ฮะ
16,500
16,500ตัวใดบ่นี่ตัวนี้
ได้ครับผมตัวใด
อ่ะคุยได้อยู่จังหน่อยอยู่
เปิดโทรติดต่อครับผม088ครับ
088
534
534
0046ครับ
0046
ครับผมห้อยคมทางสว่างดินครับ
ครับผมเอาขอบคุณครับสองตัวครับแม่นางกับแม่ลูกครับพี่น้อง มันยังคือนั่งเลี้ยงกันปันลูกละนาด
เบิ่งนกอินเสียวยืนน้ำสายไฟเจ้าเบิ่งเลย
นี่ทั่วไปนี่สิไปหากินน้ำสายเปไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วบัดนี้
อยู่
ตลาดสิอยู่บ่ได้
นั่ง
เบิ่งนกอินเสียวรถเบิ่งน้ำสายไฟที่รถไกลไปน่ะนะเห็นอยู่
ครับ
ง่อยน่ะน้ำสายไฟ
นกนางยันปัน
นกนาง
ยัง โอ้ขอบคุณหลายๆครับน้ำปะนะ
ยัน
เอา
ยันเขากล้องนะเลย
เบิ่งนกอินเสียว
เป็นกำลังใจให้กันก็เลย ยกน้ำห้อยพงจักหน่อยก็ดีครับเพราะอันได้มอนคอจักหน่อย
สิไปนอนซ้อนกันอยู่วังใด
อ่ะ
อันนี้เราได้ขายอยู่เราก็ไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ขาย
เขาก็ไปเรื่อยๆที่ว่าเฮาน่ะกินบ่
เอาเลยที่มันไปเรื่อยๆบ่ได้
บาทนี้ว่าสิเตรียมตลาดเขาได้บาทนี่มันเป็นจังซี่ ว่าสิอยู่เด้อบาทนี่เด้อ
มันจักตัวไปครับมื้อนี้
เขาก็ได้เงิน200-300
ใครแน่อยู่ดอก
ให้เขาไปดำหน้าอยู่
ได้แล้ว ครับ
หน้าก็ได้300หมื่นได้
ครับ ผู้นี้ผู้หมานแล้ว ผู้นี้ได้ทันหมานมา
ยังบ่หวาน
ยังซื่อๆอยู่ นี่ ผู้สิหมานนี่ ผู้สิหมานนี่เบิ่งเอาบัดนี้
เอาไปนึง
เอาไปเดียวนี่นะ
พอท่านหมานไปครับมื้อนี้
บ่ทันได้ขายยังจัก
ซื่อๆอยู่ โซโล่
ซื่ออยู่
นั่งเบิ่งหน้ากัน
อยู่ซื่อๆอยู่แถวเทิงๆนี่ยังว่า
ครับ เอาสู้ครับพอท่าน
ครับครับครับ
บ่มีเวียดเฮาก็ต้องอยู่ให้มันได้
โอ้อยู่แตะกอนบ่เวียดบ่เข้ามาเฮาก็ยังอยู่
แม่นครับ มันเป็นช่วงห้อยเวียดกลับใหม่ๆซื้อดอกพี่น้องยังตั้งหลักบ่ทันได้พี่น้องห้อยเฮาเอาปรับตัวไปพี่น้อง เขียงเนื้อยังเปิดอยู่บ่หางต้อม
เปิดแต่ไฟครับ
เปิดทำไม <laughs> โอ้ เก่าหัวยังยอก
ว่าสิหาหัวดังมาขายดอกบอก FC เพิ่นนำเนี่ย
บ่
ครับ
หาของแปลกมาฝากพี่น้อง
ของแปลกมาฝากโยใจเย็นอดใจรอ
ครับครับ พี่น้องโทรหาบ่
88 สายครับ
โอ้
เมียก็ได้อีก เป็นหยังก็บ่เอาไว้เพิ่นว่าโอ้ยจักละ
ครับ
มันยากมันยาก
เออ ว่ามันนั่นพี่น้องสิบ่สนใจนำมา <laughs> บ่ได้แท้
ผู้หนึ่ง
คนยังมัก
ผมเลข5 หลักอยู่เด้ครับ
อู้
โอ้ยเลข4 หลักบ่แม่นหลักบ่ผิด
ครับ ครับ
เลข4 หลักบ่เด้
ครับ
โอ้ปานนั้นบ่วะ
ครับ
มันมีปากคาบเกี่ยวพอไหม
ครับ
จุดเด่นของมัน
มันของ
อีกตัวหนึ่ง
คล้ายๆว่าเป็นของสิริมงคล
หางลบเจ้าดอก
อ่ะใจหลายต้อม
ครับผม
ครับผม
สบายใจ
เขียงเนื้อห้อยต้อมกะหยุดทำการครับ ช่วงนี้
เมืองเขาหั่นล่ะ
ครับครับ
บ่เอาตัวนั้นก่อน
พักยกซะก่อนตั้งหลักซะก่อนเพิ่นว่าอ๋อเป็นช่วงปรับตัวช่วงเปลี่ยนผ่านครับพี่น้องช่วงนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ทั้งสนามกุลคำครับผู้ใดอยากได้งัวได้ควายไปเลี้ยงครับซ้ำราคามันนึกถึงนี่พี่น้องเอาเขาไปคอกจักโคมจักใดนะพี่น้องจังมาเลาะเบิ่งครับอยู่สนามกุลคำครับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับทุกวันพุธครับพบพ้อกันได้
เอียพ่อเอียงัวดังนั่น
อ๋อสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ